รถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถสวยราคาไม่แพงนะคะทุกท่านใช้งานอย่างทนทานนะคะ Volvo เก้าสี่ศูนย์ ค่ะ รถยนต์ปี เก้าห้า นะคะ รถคลาสสิกในตำนาน สภาพพร้อมขับใช้งานต่อนะคะ ใครมองหารถเก๋งแบบสไตล์ทนทานนะคะ ขับใช้งานยาวๆค่ะ คันนี้เลยนะคะ ที่คัดสรรแนะนำให้ชม เครื่องเกียร์ยังใช้งานได้ปกติยังขับนิ่มๆ ช่วงล่างแน่นๆ รถบ้านดูแลดีเดิมๆ ไม่เคยชนหนักค่ะ ภายในสะอาดกว้างนั่งสบายกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เล่มเอกสารมีครบพร้อมโอนค่ะทุกท่าน รถคลาสสิกในตำนานนะคะ สภาพสวยทั้งคันค่ะ ภายนอกภายในก็ดูดีนะคะ รถอยู่ท้ายซอยจรัญ สิบสามค่ะทุกท่าน ราคา สามหมื่นสามพัน บาทค่ะ ไม่แพงเลยใช่ไหมคะ เอาไปกันแดดกันฝนกันคุ้มๆนะคะทุกท่าน วิ่งดีใช้งานได้นะคะ สนใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดไปดูตัวจริงกันก่อน ไปทดลองขับรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจของตัวท่าน แอดเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ